All you have to do is stay a minute, just take your time. The clock is
สวัสดีครับ กลับมาพบกับนักกันอีกแล้วนะครับในใน channel นะครับวันนี้นะครับนักก็จะพูดเข้ามาในช่วงเพนกวินแท้พัสดุนะครับก็ในช่วงนี้นะครับนัดลงคลิปกับพัสดุถี่มือก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีพัสดุมาส่งนัดสามพัสดุเลยก็จะลงติดต่อกันเลยนะครับครับส่งมาจากร้าน Squishy Underscore Baby Happy นะครับหรือว่าน้าของน้องเฟิร์นนั่นเองนะครับก็สำหรับของที่นัดสั่งมาจากร้าน Squishy Underscore Baby Happy ในวันนี้นะครับจะเป็นของที่ยังไม่ค่อยมีขายในไทยนะคือแบบไม่ค่อยมีเลยแหละ
말은 안 해 baby
เลยดีกว่าครับกระดือโอ้อะไรอะเห็นเขาโอ้โหของแถมเยอะมากครับก็จะเป็นคาบิบาลาซานเฮดบอลโอ้โหนิ่มมากเลย เฮ้ยนิ่มมากอะ
내가 먼저 탁 다짐뿐인걸 매번 다짐뿐인걸 나나나나나나나 콧노래가 나
สองนะครับจะเป็นปังปองกูเตตามะนะสีฟ้า นุ่มมากนี่นะคะเป็นไข่ฟูจินะคะเป็นไซส์มินินะอยากได้ไซส์แบบไซส์ใหญ่มากเลยมันบีบฟินมีอีกเหรอ มีกระดาษโน้ตมาให้นะคะเป็นของโดราเอมอนนะนี่นะ ยังมีอีกนะเนี่ย <laughs> เป็นอีทมีนะครับโอ้โหนุ่ม slow มากโอ้โหร้านนี้ของแถมเยอะมากสั่งไปชิ้นเดียวของแถมลูกผมห้าชิ้นแล้วนะ ก็จะเป็นแทมแทมเทมนี่ oh my god นี่นะครับของที่เราสั่งไปนะครับจะเป็นโอโยมาตัวเกลียวเบรดนะครับอันนี้ไม่ใช่รุ่นเก่าแต่อย่างใดนะเป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีขายในไทยนะครับจะเป็นแพ็กเกจคล้ายๆรุ่นเก่าแต่แค่ตัวนี้นะครับจะเปิดได้แล้วนะนี่แพ็กเกจตัวนี้มันจะเป็นเปิดได้เลยนะครับแล้วแบบโอ้ยนี่มีคนแรกๆในไทยเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีขายในไทยนะนี่นะคะตอนนี้นะครับนัทก็ซูมกล้องเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นแบบความละเอียดของแพ็กเกจมันนะตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่าคุราโมโตะแบรนด์นะครับแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเกาหลีด้วยแล้วก็นี่จะเป็นนมแล้วก็มีเป็นเมลอนตรงนี้นะคะเป็นปังแผ่นรุ่นใหม่ oh my god ตัวนี้เป็นไอบลูมทำร่วมกับซูชิเจ ขีบเลย โอ้ยนุ่มมาก นุ่มมาก
나나나나 콧노래가 나오다가 나도 몰래 짜증날 것 같아 화날 것 같아 이런
โห นี่นะสั่งเป็นกลิ่นเมลอนไปนะเพราะไม่เคยมีกลิ่นเมลอนเลยนะครับนะเคยได้แต่กลิ่นนมกับสตรอเบอรี่อ่ะเออนะเคยมีร่วมกันแต่ปล่อยไปหมดแล้วนะ โอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นมันคล้ายๆบิงซูแตงโมสีเขียว นี่นะคะสำหรับตัวรุ่นใหม่นะคะจะมีลายเส้นไอบลูมตรงนี้นะนี่โอ้ยนุ่มมาก ตัวนี้กลิ่นโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ชอบมันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ Instagram Squishy underscore baby happy ตรงนี้เลยนะฮะ ไปกดกันเยอะๆเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ <laughs> เป็นอะไรโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
먼저 탁탁 다짐뿐인걸 매번 다짐뿐인걸 이미 난 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜.